อาหารอาจจะอร่อยนะ ไม่มีใครมากินเลย Mise en place สำคัญที่สุด ไม่มีนะครับร้านคุณตายแน่ครับ ผมเห็นหลายร้านอาหารนะครับเขาจะไม่ค่อยเตรียมการก่อนเปิด service ให้ลูกค้ามาทานข้าว เตรียมการคืออะไร คือเราต้องเตรียมทุกอย่างเพื่อทำอาหารออกมารวดเร็ว ไม่ให้ลูกค้ารอนาน ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่า mise en place ถ้าไม่ทำ mise en place นะครับจะมีปัญหามาเยอะมาก อันดับแรกอาหารออกมารอนานบ่นไม่มาแล้ว อาหารอร่อยแค่ไหนก็ไม่มา 2 ทุกอย่างใช้ลิ้นชิมแต่ละจาน เราไม่ใช่เครื่องยนต์เราเป็นมนุษย์เราจะชิมไม่ได้ว่าแต่ละจานรสชาติเหมือนกันหรือเปล่าจะทำให้อาหารของเราจะไม่มี consistency เขาเรียกว่าไม่สม่ำเสมอ จานแรกอร่อยจานที่ 2 ธรรมดาจานที่ 3 อร่อย อันนี้คือปัญหา ข้อที่ 3 เรื่องของ food safety อาหารของเราอาจจะมีกลิ่นเสีย อากาศร้อนอะไรเงี้ย โอ้โห ของอาจจะทิ้งไว้ข้างนอกนาน ลูกค้ากินแล้วท้องเสียเผลอๆเสียชีวิตก็ได้ อาหารอาจจะอร่อยนะ ไม่มีใครมากินเลยท้ายคือไม่มียอดขาย หรือมียอดขายไม่มีกำไรครับ และอย่าลืมนะครับ ทุกๆคนที่อยากทำอาหารธุรกิจนะครับ Mise en place นะครับสำคัญที่สุดนะครับ ต้องมีให้ได้ ไม่มีนะครับร้านคุณตายแน่ครับ